เคยเล่า เรื่องของยายยิ้ม ยิ้มเยอะแยะ ให้พวกเราได้ฟัง วันนี้ จะขอมาเล่า เพื่อเรา จะได้ทำ ตามหรือทำแบบอย่าง ของยายยิ้ม ยายยิ้มนั้น จะต้องตื่นตั้งแต่ตีสี่ แกจะหุงข้าว ทำกับข้าว พอแกหุงข้าวทำกับข้าวเสร็จ ข้าวนั้นแกจะหุงเผื่อ เอาไปไว้เลี้ยงปลา เลี้ยงสัตว์ทั้งหลาย ที่อยู่ตามบ่อน้ำ มีคนถาม ยายยิ้มว่า ทำไม ต้อง หุงข้าวเผื่อ เหล่าปลาหรือสัตว์ทั้งหลายด้วย ยายยิ้มตอบว่า พวกสัตว์เดรัจฉาน พวกปลา พวก หอยพวกปูพวก เต่านั้น มันหุงหาอาหารไม่ได้ แต่เราเป็นมนุษย์ เราสามารถ หุงหาอาหารได้ และถ้าเรา เอาเข้าไปเลี้ยงสัตว์เหล่านั้น เราก็ได้บุญด้วย เพราะเราได้ทำทานทุกวัน เพราะเราไม่ได้มีโอกาส ที่จะใส่บาตรพระ เพราะเราอยู่ในป่าคนเดียว ห่างจากหมู่บ้านห่าง จากวัดวาอาราม เราทำอย่างนี้แหละ เราจะได้บุญ เพราะว่าสัตว์ที่เราให้นั้น ก็เกิดมา แล้วก็ต้องตายเหมือนเรา เรามีความเผื่อแผ่ กับสัตว์เหล่านั้น ไม่ให้เขาอดอยาก เหมือนเราได้สร้างบุญ กับสัตว์ทั้งหลาย ที่มีเกิดแก่เจ็บตาย เหมือนเรา และสิ่งที่น่า ยกย่องที่สุดนั้น ทุกวันโกนและวันพระ ถึงฝนจะตกหนักขนาดไหน แดดจะออก ทางจะเป็น ขี้เลนขนาดไหน สิ่งที่ยายยิ้มต้องทำนั้น คือวันโกนต้องไปวัด และนอนค้างคืนเพื่อทำบุญวันพระ หญิงชราวัย ร่วมเก้าสิบ แกทำอย่างนี้ ตั้งแต่อายุสี่สิบห้า จนถึงอายุเก้าสิบ แกจะไป วัดทุกวันโกนและวันพระ โดยมิได้ขาด แกทำอยู่อย่างนี้ทุกวัน แล้วแกก็ยังทำฝายชะลอน้ำ ถึงสิบหกฝาย มีคนถาม ยายยิ้มว่า ไม่เหนื่อยมั่งหรือ ที่ไปตัดไม้ไผ่ แล้วเอามาทำฝาย ยายยิ้มก็ตอบว่า คนเรา มันก็ต้องมีขี้เกียจบ้าง ถ้าวันไหนขี้เกียจ เราก็อยู่กับตัวเอง คนก็ถามว่า อยู่กับตัวเองอยู่อย่างไร ยายยิ้มก็ตอบว่า อยู่กับลมหายใจของเรานี่แหละ ถ้าเรามาดูแล้ว จิตของยายยิ้มนั้น ประกอบด้วยเมตตา กรุณามุทิตาอุเบกขา คือจิตของยายยิ้มมีพรหมวิหารสี่ และสิ่งที่ยายยิ้มทำนั้น คือมีการสวดมนต์ทุกวัน ถึงแม้ว่าบ้านของแกที่แกอยู่นั้น จะไม่มีไฟฟ้า แกก็อาศัยแสงเทียน เพื่อสวดมนต์ทุกวัน เจริญจิตภาวนานั่งกรรมฐานทุกคืน สิ่งที่ยายยิ้มทำนั้น ประกอบด้วยหนึ่งทาน ศีล ภาวนา ยายยิ้มทำครบหมดเลย และอารมณ์ของแกนั้น ประกอบไปด้วย ไม่มีวิจิกิจฉา คือความลังเลสงสัย ในคำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่มีความลังเลสงสัย ในคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ ยายยิ้มแก ยึดอยู่ในใจว่า แกสั่งสอนคนทั้งหลายว่า คนเราเกิดมา ก็ต้องตาย ไม่มีใครที่ไม่ตาย แต่ก่อนจะตาย เราต้องสร้างเสบียงของเราไว้ เราต้องสร้างดีไว้ให้คนเขาระลึกนึกถึงเรา ยายยิ้มไม่มีความยึดมั่นถือมั่นในสักกายทิฏฐิ คือร่างกายและความตาย นี่แสดงว่า ยายยิ้มมีครบเลยหนึ่งมีศีลพจน์ปรมาส คือมีศีลห้าไม่บกพร่อง ไม่มีความลังเลสงสัย ไม่ยึดมั่นถือมั่นในร่างกายที่เรียกว่าสักกายทิฏฐิ แสดงว่ายายยิ้มนั้น อาจจะเป็น สิ่งที่ เราอาจจะไม่รู้ว่าใจของแกนั้น ประเสริฐมากน้อยแค่ไหน ขอให้พวกเรานั้น ลองทำอารมณ์ของเรา ให้ได้อย่างยายยิ้ม แล้วเราจะรู้ว่า มันมีความสุขแค่ไหน